ค่ะตอนนี้นะคะ ลูกค้าก็มาถึงศูนย์โชว์รูมเราแล้วนะคะ สวัสดีค่ะคุณนิพาพรค่ะค่ะ
ครับ
อันนี้เดินทางมาไกลจากที่ไหนนะคะ
จังหวัดยโสธรค่ะ
ยโสธรเลยนะคะโอ้โหก็คือแบบมาถึงก็ตั้งแต่ประมาณเช้ามืดเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะโอ้โหแล้วอันนี้ถูกใจไหมคะตัวรถ
ถูกใจมากค่ะ
ครับ
ค่ะก็คือแบบสั่งแต่งตามที่เราแจ้งมาเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
เลือกล้อเองเลือกชุดแต่งเองครบถ้วนค่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วเจอโปรโจจากช่องทางไหนเหรอคะ
YouTube ครับ
อ๋อ YouTube ก็คือดู YouTube มา
ครับดูมาเรื่อยๆครับเป็นปีแล้วฮะ
นานไหมคะ อ๋อดูเป็นปีแล้วอ๋อก็คือแบบติดตามมา
ครับ ตอนนั้นยังไม่ผอมอะไรเงี้ย
อื
ครับ
มค่ะ แล้วนอกจากที่ดู YouTube โจแล้วค่ะ ได้คุยกับเซลล์ท่านอื่นบ้างไหมคะ
ยังไม่ได้เคย
เคยลอง
ยัง
ฮะ
อ๋อยังไม่เคยเลยก็คือ
ไม่เคยค่ะ
ครับ
ถูกใจก็คือเอาเลย
ใช่ค่ะ
ครับ
อ่าอะไรที่ถูกใจแล้วก็ชอบค่ะ
คือ
เป็นชุดแต่งเต็มครับ
อืม
การ
ครบทุกอย่าง
ก็
บริการอย่างเงี้ยค่ะครบทุก
อ๋อการ
ที่อื่น
อย่าง
บริการด้วย
ได้ดูมาแล้วก็
ใช่ค่ะ
ชุดแต่ง
ไม่เต็มนะฮะ
อ๋อ ก็คือชุดแต่งได้เต็มเนาะ
ได้ไหม
ใช่
ครับผม
ได้ตามใจเลย
ค่ะ
ครับ
เพราะของเรานี่ก็ทำ
อันนี้คือแบบพูดว่า
ธุรกิจส่วนตัวด้วย
คือจัดเต็มก็คือเต็มอย่างเงี้ยค่ะ
อืมจัดเต็มก็คือเต็มเลยก็เลยโอ้โหมาไกลจากยโสธรเพื่อมารับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
รถที่นี่เลยนะคะ แล้วก็ของเราเนี่ยเป็นธุรกิจส่วนตัวเนาะก็คือแบบเป็นโรงเรือนเพาะเห็ดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วทำไฟแนนซ์ยากไหมคะ
ไม่ยากนะครับพี่
ไม่ยากนะคะ
เขาไปบริการให้ถึงบ้านเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับ
โอ้ก็แป๊บเดียวผ่านเลย
ใช่ค่ะ
ก็ไม่ยากอย่างที่คิดใช่ไหมคะ
ค่ะ
ครับ
อ๋อโอเคเลยถ้าถูกใจแบบนี้แล้วนะคะถ้ามีคนสนใจรถมิตซูค่ะแนะนำซื้อกับใครดีคะ
กับคุณโจค่ะ
เซลโจ ครับ
<laughs> ได้เลยขอบพระคุณนะคะ
ขอบคุณ
ค่ะขอบคุณ
สำหรับวันนี้
ครับ
ค่ะ
ขอให้เดินทางปลอดภัยแล้วก็ยิ่งขับยิ่งรวยนะ
จ้าค่ะ
ครับ
คะค่ะขาย
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ร่ำรวยเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะถ้าสนใจโปรดีๆนะคะแบบนี้นะคะก็ติดต่อได้ที่โจค่ะมิตซู IMP แล้วก็อีกช่องหนึ่งก็กอล์ฟมิตซูซูเปอร์โปรนะคะมารับรถที่ศูนย์แบบนี้ก็มีเกมให้เล่นสนุกสนุกลุ้นของรางวัลเพิ่มด้วยนะคะยังไงสนใจก็ติดต่อมาได้เลยค่ะวันนี้โจกับลูกค้าลาก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ